สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land นะคะ เจอกันเช่นเคยค่ะกับการรีวิวซีรีส์แบบนี้นะ วันนี้ค่ะเปรียวก็จะมารีวิวซีรีส์จีนนะคะ เรื่องพิชิตรักนักแม่นปืนค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์รักโรแมนติกแนวกีฬานะคะสำหรับกีฬาในเรื่องนี้เนี่ยก็คือกีฬายิงปืนนั่นเองตามชื่อเรื่องเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวสปอร์ตนะ บวกกับความรักความฟิน ความน่ารักเนี่ย รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ โดยได้พระเอกหูอี้เทียนนะคะ ประกบกับนางเอกสิงเฟยค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าพระนางคู่นี้เคมีดีงามมากๆนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นพระนางต่างสายอะคือนางเอกของเราจะตัวน้อยนิดมากๆนะคะ พอยืนแล้วเนี่ยก็คือแบบแค่ไหล่พระเอกอะไรแบบเนี้ยสูงแค่ไหล่พระเอกนะคะ มันก็จะมีความแบบน่ารักมุ้งมิ้งนะ แล้วคือแบบถ้าเกิดพระเอกกอดนางเอกเนี่ย มันก็จะประมาณว่าแบบนางเอกเนี่ยโอ้โห จมแบบแผ่นอกพระเอกเลยนะคะ ส่วนหูอี้เทียนนะคะ ต้องบอกเลยว่าลุคนักกีฬาแบบนี้นะคะ หล่อสุดๆเลยนะ มีความแบบว่าตัวสูงขายาวนะคะ ดีงามมากๆจริงๆ โดยเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของถังซินค่ะ นักไลฟ์สดด้านกีฬาฝึกหัดนะคะ ของบริษัทรุ่ยไลฟ์ค่ะ เธอเป็นสาวสวยน่ารักสดใสนะคะ ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และบริษัทของเธอค่ะ ก็ได้มีการร่วมงานนะคะ กับมหาวิทยาลัยไหยาค่ะ เธอจึงได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะ ให้ไปทำการไลฟ์สดในการแข่งขันกีฬายิงปืนรายการหนึ่งค่ะ ที่ทีมยิงปืนมหาวิทยาลัยไหยาเนี่ยได้เข้าร่วมด้วย ซึ่งนี่นะคะจะเป็นด่านสุดท้ายในการฝึกงานของเธอค่ะ ถ้าเกิดว่างานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เธอก็จะผ่านโปรแล้วก็ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำค่ะ แต่เรื่องราวเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นแบบนั้นนะคะ เมื่อเธอเนี่ยได้พบกับผู้ชายที่เธอแอบชอบ และเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ ในวัยเรียนค่ะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ทิ้งเธอไปแบบไม่รู้สาเหตุนะ ซึ่งเขาก็คือเซินชิงหยวนค่ะ กัปตันทีมยิงปืนมหาวิทยาลัยไหหยานะ เขาเนี่ยเป็นนักกีฬายิงปืนสั้นอัดลมที่มีพรสวรรค์เก่งสุดๆนะคะ แล้วก็คือฮอตมากๆ โดดเด่นมากๆนะคะ เป็นที่แบบกรี๊ดกราดของสาวๆนะ แฟนคลับสาวๆนี่คือตรึม ความฝันของเขาเนี่ยก็คือโอลิมปิกนะคะ แล้วคือเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่เย็นชานะ ไม่สนใจเรื่องรอบตัวเลยนะคะ แล้วก็จดจ่ออยู่กับการฝึกซ้อมอย่างเดียว ซึ่งการเจอกันของทั้งคู่ในครั้งนี้นะคะ พระเอกจำนางเอกไม่ได้จ้า แล้วคือเย็นชากับนางเอกมากนะ คือแบบเหมือนกับคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะถึงขั้นที่ว่านางเอกเนี่ยมาไลฟ์สดใช่ไหม แล้วพระเอกเนี่ยไปบอกกับนางเอกนะว่าคือขอให้เธอเนี่ยช่วยออกไปจากสนามหน่อยนะ ออกไปจากสนามแข่งหน่อย เพราะว่าคือฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ เธอรบกวนฉันอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็คือแต่ละคำพูดเนี่ยทำร้ายจิตใจนางเอกสุดๆนะ แต่ที่พระเอกทำแบบนั้นนะคะ ก็มีสาเหตุค่ะ คือนางเอกเนี่ยทำให้พระเอกไม่มีสมาธิในการยิงปืนนะคะ คือใจจะเต้นแรงตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรไปนะ คือเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับพระเอกมาก่อนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยพระเอกจะเป็นคนที่แบบว่าแบบสมาธินี่คือดีมากๆนะยิงปืนนี่คือคะแนนสูงตลอดนะคะแต่ว่าคือครั้งเนี้ยคือพอนางเอกเนี่ยอยู่ในสนามด้วยเนี่ยพระเอกเห็นนางเอกแล้วก็คือไม่มีสมาธิเลยนะยิงเนี่ยก็คือได้คะแนนน้อยตลอดเลยนะคะส่วนนางเอกนะคะก็มีอาชีพการงานของตัวเองเนี่ยเป็นเดิมพันนะจะได้บรรจุไม่ได้บรรจุก็คืออยู่ที่งานนี้นะแต่ว่าสุดท้ายนะคะเพื่อพระเอกเนี่ยนางเอกก็ยอมที่จะหยุดไลฟ์นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยคิดหาวิธีต่างๆเพื่อที่จะทำการไลฟ์สดต่อนะโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องอยู่ในสนามคืออยู่นอกสนามแล้วก็ไม่ต้องรบกวนพระเอกอะไรแบบนี้ซึ่งนางเอกนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือจากตู้หลิงเฟิงค่ะหนุ่มเพลย์บอยทายาทหลิงตากรุ๊ปนะคะที่มาดูการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเพื่อจะมองหานักกีฬามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับยาหยอดตาให้กับธุรกิจของตัวเองจนในที่สุดนะคะพระเอกก็สามารถที่จะคว้าแชมป์รายการนี้มาได้นะคะหลังจากการแข่งขันค่ะนางเอกเนี่ยก็พยายามที่จะไปพูดคุยกับพระเอกนะพยายามที่จะรื้อฟื้นความหลังนะคะแต่ว่าพระเอกค่ะกลับจำอะไรไม่ได้เลยนะแล้วก็ไม่สนใจอดีตเลยพระเอกก็คือบอกนางเอกเลยนะว่าตัวเองเนี่ยสนใจแค่เป้ายิงปืนตรงหน้าแค่นั้นนะคะนางเอกของเราค่ะด้วยความแบบว่าเสียใจนะก็เลยตัดสินใจค่ะที่จะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็จะไม่เจอกันกับพระเอกอีกแต่ด้วยความที่ไลฟ์สดของนางเอกนะคะยอดวิวเนี่ยพุ่งทะลุจ้าด้วยความเก่งของนางเอกเองด้วยนะคะความโปรของนางเอกเนี่ยที่มีความรู้ในเรื่องของการยิงปืนเป็นอย่างดีพวกศัพท์เฉพาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนี่คือแบบโอ้โหครบถ้วนจริงๆนะคะรวมถึงความหล่อของแชมป์ยิงปืนของเรานะคะนั่นก็คือพระเอกเนี่ยโอ้โหแบบแพรวๆมากๆนะคะและยังมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องกอสซิปค่ะคือว่านางเอกของเราเนี่ยตอนที่ไลฟ์สดนะคะในวันนั้นเนี่ยนางเอกเผลอพูดถึงความหลังกับพระเอกขณะที่กำลังไลฟ์สดอยู่เลยนะแล้วก็เลยทำให้คนในโซเชียลนะคะเอาไปพูดกันเอาไปเมาส์กันนะมันก็เลยส่งผลให้ไลฟ์สดของนางเอกเนี่ยได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจนงานของนางเอกต้องสานต่อค่ะจากที่กะว่าจะไม่เจอกันกับพระเอกอีกแล้วนะก็กลายเป็นว่าต้องมาใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อบริษัทของนางเอกค่ะจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมยิงปืนของพระเอกนางเอกเนี่ยก็เลยต้องไปไลฟ์นะตามติดชีวิตทีมยิงปืนมหาวิทยาลัยไหหยานะคะก็จะเป็นพวกการตามติดชีวิตประจำวันการฝึกซ้อมประจำวันประมาณนี้นะคะพระเอกนะคะก็เริ่มพยายามเข้าหานางเอกมากขึ้นอย่างไม่รู้ตัวนะอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะจนในที่สุดค่ะพระเอกก็ยอมรับกับนางเอกว่าฉันรู้สึกว่าเริ่มเสพติดเธอ เอาสิเป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะคะพระเอกเราเนี่ยเห็นเย็นชาแบบนี้แล้วก็เหมือนกับความรักของทั้งคู่นะคะกำลังจะพัฒนานะแต่ก็กลายเป็นว่าฟอร์มของพระเอกค่ะกลับตกลงนะ แล้วด้วยความที่โค้ชเนี่ยก็มาเตือนพระเอกนะคะ เหมือนกับว่าไม่อยากเห็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างพระเอกเนี่ยต้องหมดอนาคตหรือว่าล้มเหลวกลางคันอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของพระเอกเองด้วยนะคะ ที่มีให้กับการยิงปืนเนี่ย พระเอกก็เลยตัดสินใจเลือกการยิงปืนนะคะ แล้วก็บอกกับนางเอกค่ะว่าจะรักษาระยะห่างกับนางเอกนะ แล้วก็จะไม่ขอเกี่ยวพันกับนางเอกอีก ซึ่งมันก็ทำให้แบบนางเอกคือเสียใจมากๆเลยนะ ลองคิดดูนะว่าผู้ชายคนเดิมอะคนเดิมที่เคยทิ้งเราไปแบบไม่รู้สาเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคือวันนี้เหมือนกับความรักมันกำลังจะเริ่มต้นน่ะ แล้วคือเขาเนี่ยเป็นคนมาให้ความหวังเราด้วยนะ แบบเราพยายามจะออกห่างแล้ว แต่เขาก็คือมาเข้าใกล้เราเอง มาให้ความหวังเราเองอะไรแบบนี้ แล้วอยู่ๆก็คือมาทิ้งเราไปเป็นครั้งที่2นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเจ็บปวดอะจริงๆ หลังจากนั้นนะคะ ตู้หลิงเฟิงค่ะ พ่อเพลย์บอยหล่อรวยคนนั้นนะคะ ก็เข้ามาเป็นนักกีฬายิงปืนตัวสำรอง พร้อมกับควบตำแหน่งผู้ดูแลโปรเจกต์สนับสนุนทีมยิงปืนมหาวิทยาลัยไหหยาแทนบริษัทของนางเอกค่ะ คือด้วยความที่โค้ชเนี่ยไม่อยากให้นางเอกมามีผลกระทบกับพระเอกนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกบริษัทของตู้หลิงเฟิงเนี่ยให้มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมยิงปืนแทน นางเอกของเรานะคะ เลยต้องพยายามทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อที่จะให้บริษัทของเธอเนี่ยได้ร่วมงานกับตู้หลิงเฟิงด้วย มันก็เลยทำให้นางเอกกับตู้หลิงเฟิงนะคะ ต้องมาใกล้ชิดอยู่ด้วยกันตลอดอยู่นะ ซึ่งพระเอกค่ะที่ตัดความสัมพันธ์กับนางเอกไปแล้ว แต่ตัวเองเนี่ยกลับทำไม่ได้นะ กลายเป็นว่าพยายามที่จะตามหึงตามห่วงนางเอกอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เข้าหานางเอกอีก คือบอกเลยว่าพระเอกเนี่ยมีความว้าวุ่นสูงมากๆนะ น่าจะเป็นการที่แบบงงตัวเองสับสนตัวเองนิดนึงนะคะ ก็แบบนี้แหละนะ นางเอกเนี่ยก็พยายามที่จะตีตัวออกห่างนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าตัดใจจากพระเอกให้ได้เนี่ย ก็เลยแบบไม่ยุ่งเลยออกห่างไม่พบหน้าหลบหน้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่พระเอกเนี่ยก็คือจะเข้าหานางเอกตลอดอยู่นะส่วนตู้หลิงเฟิงเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยนะคะ ให้พระเอกเนี่ยรู้ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ตู้หลิงเฟิงเนี่ยก็ไม่ได้ชอบนางเอกนะ คือนางเนี่ยชอบสือเสี่ยวฉือนะคะ นักกีฬายิงปืนหญิงคนเก่งค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคู่หูกับพระเอกนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะชอบพระเอกด้วย แต่เราก็ไม่รู้นะว่าคือความชอบเนี่ยมันเป็นความชอบแบบไหน เป็นความชอบแบบชื่นชมในความสามารถหรือว่าเป็นความชอบในแบบอื่นนะคะ เราก็ต้องมาตามดูกันตรงนี้ด้วยนะ คู่รองคู่นี้ก็น่ารักนะคะ จะเป็นฟีลแบบว่าหนุ่มเพลย์บอยจอมเจ้าชู้ กับนักกีฬายิงปืนสาวสวยคนเก่งที่ไม่ตกหลุมพรางในความหล่อรวยแบบง่ายๆ เราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าเพลย์บอยคนนี้นะคะ จะมีสารพัดวิธีในการมาจีบหญิงยังไงบ้างนะคะ ส่วนพระนางนะคะ เราก็ต้องมาตามลุ้นกันค่ะ ว่าความรักของพวกเขานะคะ จะเป็นอย่างไร จะคบกันเมื่อไหร่นะ คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการที่เข้าหากันไปเข้าหากันมา คนนึงตัดใจคนนึงตัดขาดนะคะ แต่บอกเลยนะว่าคือกลิ่นความฟินเนี่ยมาแบบแรงสุดๆเลยนะ รอพวกเขาคบกันก่อนนะคะ บอกเลยว่า หวานมดขึ้นจิกหมอนขาดแน่นอนนะ เราจะได้เห็นนะคะเพราะคนคลั่งรักนะเอาสิมาดูกันนะคะว่าหนุ่มเย็นชาแล้วกลายเป็นคนคลั่งรักเนี่ยมันจะแบบโอ้โหความรักพลั่งพลูขนาดไหนนะคะ อดใจรอกันนิดนึงนะคะ ให้เขาคบกันก่อนจริงบอกเลยว่าเราจะปริ่มเปรมกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องรอดูด้วยนะคะว่าความรักกับการยิงปืนเนี่ยจะควบคู่กันไปได้ไหมนะคะ รวมถึงปมเรื่องราวต่างๆในอดีตนะคะ ว่าทำไมพระเอกถึงทิ้งนางเอกไปทำไมพระเอกถึงจำนางเอกไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของการแข่งขันยิงปืนนะคะ ที่สนุกสุดมันการมุ่งไปสู่โอลิมปิกนะคะ รวมถึงที่สำคัญมากๆนะ เรื่องนี้คือหนุ่มๆเยอะมากนะคะ งานดีกันแบบสุดๆนะ โอ้โห เพลินตาเพลินใจแน่นอนค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 40 ตอน สามารถรับชมซับไทยได้ทาง WeTV นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เปรียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆนะคะ และการรีวิวซีรีส์แบบนี้จากเปรียวอีกด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย